ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมก็ต้องชี้แจงตรงนี้ว่าคลิปอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าผม แล้วก็หน้าเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือกล้องตัวเนี้ยที่ผมไปถ่ายใช่ไหมผมเอา footage อะมาลงโทรศัพท์ไม่ได้ฉะนั้นมันก็เลยเห็นแต่แบบตอนเปิดอย่างเดียว มันก็เลยไม่เห็นตอนหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขออภัยด้วย แต่ก็ขอให้สนุกกับคลิปนะครับผมไปดูคลิปกันเลย
เออไอ้สัส
ช็อตนี้ตัดออกแล้วก็โอเคครับพวกเรา 68NAMO นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมารีวิวชุดที่สุดยอดจะคุ้มค่า ภายในต้นปี 2025 ก็คือ
เหรอวะ
เทศกาลเทรัสตันอีกนั่นเอง อ่า ก็โดยประมาณก่อนที่มันสวยมาก
เยี่ยม
ใครไม่กดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งใจเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นี้ครับผม ขอส่ง stand เต็งจัดกล่องนี้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขยับแล้วนะ
กูให้มึงไปจัดจัดไอ้นั่นไปจัดให้มันกลางๆ เออเออหมุน เออได้พอ โอเค
อุ้ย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 เออพ่อมึงบอกไม่กินนะสัส
โอเคมาเราก็
ไอ้บอกไอ้บอก
เราก็จะมาแกะกันเลย ซึ่งชุดนี้เป็นชุดที่โคตรขาดตลาดเนาะติง
แน่นอนครับพี่ชาย
อ่าซึ่งเรามากับสมาชิกใหม่ ใคร เจ้าดิ
เอ้ยกล้องดับปะวะ
ไม่ดับไม่ดับ มันถ่ายอยู่
ดับแม่งเลยเฮีย
อ่า
ไอ้คนข้างหลังกูนี่มัน
จับจับให้หน่อยจับให้หน่อย
มั่ว
โอเค พร้อมแล้วกับบล็อกนี้นะ
อ่า
ก็วิธีการแกะก็เป็นอย่างนี้
แล้ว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 ผมตัวคนดีคนเดิมกูไม่บอกชื่อกูตัว secret ไปหาเอาเอง
แกะ โอ้ฟินมาก
โอ้ย
เปิด
เชี่ย
อ่า ก็มีสิบซองซองละสิบใบเนาะ
มีสิบสองสองสองละสิบใบ
ตามนี้ อ่าตีไปกดชัตเตอร์ก็ไม่กดดิ
เย็ดแม่สองพันเลย ตรงไหนวะ
มากดปุ่มนั้นเล็กๆอะเล็กๆ ปุ่มเล็กๆ กดหนึ่งที เล็กๆ ปุ่มเล็ก กด โอเค มาต่อต่อ มันยังติดอยู่ อ่ะ
เสีย
เราก็จะดูว่าผมจะเป็นคนเลือกก่อนเพราะเป็นเจ้าของช่อง
ไอสัตว์
ผมขอเลือกเป็นซองที่หกแล้วก็ซองที่แปดอ่ะ คุณเป้มา มา มามานี่อันนี้ของผมอ่ะคุณเป้หันหันกล้องหันหันกล้องเลยอ่ะซองที่อะไร
หนึ่งสองสามสี่แม่มึง ของที่สี่ครับ
อ่ะเป้จะได้สองซองนะเพราะว่าสมาชิกเราหายไปคนหนึ่ง
กูว่าหลังสี่แน่เลย
หน้าสี่หลังสี่ปะ
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแม่
อ่ะอันนี้ก็แบ่งไปแบ่งกันคนเรานะ
หน้าสี่หลังสี่ครับ
อ่ะอันนี้คุณเต็ง
แน่นอน เอาฮอนหน้าซื้อหลัง
เอาซองไหนครับ
อ่า
อ่ะคุณเต็งหนึ่งซอง
นำนำ number lucky ของวันนี้เป็น เบอร์เฮียเหรอ ชิบหาย ไม่เป็นเลขมงคลเลย
อ่าเลือก เลือกซะ
กึ่งกลางระหว่างรอบช่อง
อ่าโอเคที่เหลือเหลือห้าซอง จะมีเก่งสองซองซันโวหนึ่งซอง ไอ้บัมสองซอง โอเคตามนี้ขอแยกมาเลย
เฮ้ยให้เจ้าของเปิดก่อนดิถ้างั้นอ่ะ
อ่าเหรอเจ้าของเป็นคนเปิดพิธีนะครับผม
อ่าเฮียมึงแดกมึง
อ่าก็เราไปแกะกันเลย ซึ่งซองสวยมากนะครับ อ่ะชึบเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ เป้มารอเปิดตรงนี้นะโอเคอ่ะ เปิดเลยมีสิบซอง
อันนี้ออก เพื่อเพื่อลุ้นเอา
อันนี้
EX ไว้ท้าย
ไม่ไม่ไม่ถนัดเป้
ควยเป้
เฮ้ยรูจาบูอุ้ยเก่งนะเรียบร้อยแม่หนามเหล็กเอฟี่โอเคเอฟี่เอฟี่
ชี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอ็กเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไร
เฮ้ยเอฟฟี่มัดบอล
เฮ้ยมาตะบอล
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็น
เฮ้ย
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 ส่วนที่เหลือก็เกลือ
เฮ้ยถ้าเตเดียมเฮียเหรอ
โอ้โห
เจ็ดแม่
โอ้โห เอาเอาอันนี้ให้หน่อยในในซอง
ทำไมไม่ใช่ booster วะ
เอาไว้นั่นอะ
เฮ้ย หลักร้อยอ่ะ กูบอกเลยหลักร้อยอ่ะ
ไอซองซองซองไม่ใช่ หลักร้อยแน่ๆ โอ้โหเอฟฟี่ Master Ball
สามร้อย
ซองซอง
เชิญ สามร้อยอะกูว่า
โอเคไอ้ยัดยัดซอง ยัดซอง โอเค
ยัดแม่งเลย
นะเอฟฟี่ Master Ball โอ้โห สุดยอด
ต้องเข้าไฮไลท์แล้วจังหวะนี้ต้องเข้าไฮไลท์แล้วไอ้เหี้ยอันเนี้ย
อ่า โอเค ใส่ซองอย่างสวยงาม
แยกไอ้สัตว์แยกเลยแยกเลย
แล้วก็ เอ็กของเราโมโมวาโรอีก
เฮ้ย ไปเสริมได้
อ่า
ไอ้เชี่ยน้ำแม่งบ่นเยอะแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยน้ำแม่งบ่นเยอะ
บ่นว่าติดไพ่อ่า ต่อมาใครดีนะ ใครดี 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 เอาคุณเต็งเลยดีกว่า
เอาไปชุบดิ
ไม่ ไม่ไม่
ไม่
ไม่
ก็กูมีของ
ไอ้เป้ยืนบังกล้องไอ้สัส
เฮีย
เออ
เฮ้ยเชี่ย
บังกล้องเลย
สวัสดีค่ะ ตัว secret นะคะ
กูไม่ได้บังหรอก
นี่นะคะ อ่า จัดไปชับชับชับเฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยเทศกาลโอเค
เชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย
กาจิกุมะพอจะ
ใครวะ
เอ้ยเหยียบเหยียบไปดิ เออเนี่ยโอเค
ผมจะเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ขอดูได้แบบอะไร เปิดทำไมอ๋ออี
เฮียอาอาพ่อมึงตาย
อาอาธรรมดา เรียบร้อยทันเดอร์ส
เฮีย เย็ดแม่
ทันเดอร์ส
เข็มหมาแล้วตอนเนี้ย
อ่าโอเคโยมาวารุนะ
ใช่ เอาไงครับพี่ไอเนี้ย
ใบอื่นเหมือนเดิม เกลือหมดเทศกาลใบหนึงโอเค
เจ็ดแม่
โอเค เยี่ยงในซองนี้เราได้เป็น อ่ะทันเดอร์ส
ไหนนี้หนักอันนี้หนักกว่า
อันเดอร์นะคะ
ใส่ซองเลย
เจ็ดแม่
ไม่เปรี้ยวเลย เอาตัวหลักเอาคนหลักเนี่ยผมเด็กเก็บขยะ
อ่า
เฮ้ยใบนี้หนัก อันนี้หนัก อันนี้หนักเลยอันเนี้ย
โอเค ต่อไปเอาให้คุณเก่งเปิดเลยละกันอย่างนี้
สี่เองนะเว้ย เก่งกันไกล
ไปนั่งนู่นนี่มึงบังกล้องตรงเนี้ยมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
อ๋อมีกล้องนี้อีกไม่เห็นนะ
เก่งกันไกลไหม
กันไกลไม่ต้องหรอกคนจริงเขาไม่ใช้กันไกลกัน
เก่งเก่งเก็บคนนั้นน่ะเออ
เฮ้ยเฮ้ยแกแกแกะเบาๆถ้าถ้าไม่ใช้ขอร้อง
เดี๋ยวไปนี่หน่อย
เฮ้ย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 เบาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแกะมือเปล่าเว้ย
นี่ไง คือทรงมาละมือมือเปล่า
นี่ของใคร
เฮีย
เฮ้ยนี่ของมึงเนี่ยเอา
เฮียคนนี้เขาแม่งช่ำชอง เฮ้ย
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 เฮ้ย เทศกาลหนึ่ง
เฮ้ย
เก่งจับนะ
เชี่ยมือบังมิดเลย
อีกแล้วดิ
เก่งมือบังเก่ง
มือบางเก่ง เฮ้ย
อย่างนี้นี่ถืออย่างนี้ให้มันเห็นนี่
เออ เฮ้ย
อุ้ย เชี่ย
เย็กตัวอะไร
เฮ้ย
อ่า EV ธรรมดาใส่ซองเลยครับ
เฮ้ย คุย
เฮ้ยใคร
เฮ้ย มีอีกเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าเคย
อะไรวะ
ตัวสุดเท่
เก่งรู้เปล่าพวกกูได้มาสเตอร์บอล
เฮ้ยแม็กกี้
เนี่ย
ทำมาดิ
มา
ไอ้เก่ง
อันนี้มาแน่นอน อันนี้
เนี่ยอันอันเนี้ย Master Ball
อ้าวสองเขาอยู่ไหน
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
กูอันเนี้ย
อ้าวนี่สองเขามา
เฮ้ยเก่งสองสองติดเลยเหรอ
ต่อต่อต่อเลยต่อเลย
เห็นปะเห็นปะ
ไอ้เก่งต่อเลย
จัดการหน่อยเถอะขอร้อง
ไอ้เก่งต่อเลย
เห็นไหม
เฮ้ยเก่งสองสอง
ตัดการ์ดไปเลย
เฮ้ย ตัดโดนการ์ดเลย <laughs> ตัดโดนการ์ดนี่ร้องเหลาเอง
โดนการ์ดกูต่อยนะร้อยหกสิบมึงซื้อให้กูเลย
เอ้ยเดี๋ยว
เราต้องเปิดเสียงงานไป
ทำไมเราไม่ซื้อแยกใบวะแยกแยกแยกใบใบละร้อยหกสิบอะสิบสิบสิบใบก็พันหกเลยเว้ยมึงมึงแต่มึงซื้อมาแพ็คแพ็คแพ็คสองพันอะ
ก็มันมันได้ SAR ไงมันมีอุ้ย
โอ้เกลือ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้
เฮ้ย
ยนักรบเหล็กเยง
บอลธรรมดา
ใช่ใช่
เอาใส่ซอง
บอลธรรมดา
ใช่บอลธรรมดา
อ่าต้องใส่ซอง
ได้ที่โน่นเลยได้
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้ไม่ต้อง
บอลบอลจะมีสามใบตอน
มี
ของใช้ อันนี้ใช้
มีสามแบบใช่ปะ
สามใบ ไม่ใช่สามแบบสามใบต่อหนึ่งบล็อก
อันนี้จะมีใครเล่นไหม
ฮะ
ในกลุ่มเราไม่น่ามีเลยอนาคตอะ
ไม่น่า อ่าโอเคแล้วก็เรามีกาเบียสแบบบอลมอนสเตอร์บอล
อะไรวะ บอล
เออ
ธรรมดา
หายากนะ
โง่ๆธรรมดา
อ่า ไม่
แต่ที่แม่งไม่มีราคา
เนี่ย อื้อหือเอฟี่มาสเตอร์บอลสวยมากๆอ่ะต่อไปคุณเปเป้
นี่นี่นี่
ไปซะ
ตาตามมาแล้ว
เอ้ยรหัสเดียวกันเข้าไปไม่มีอะไร
ไปครับ เนี่ยได้มา
เดี๋ยวกูคนท้ายเดี๋ยวกูฉากไฮไลท์ฉากไฮไลท์มันอยู่ที่กูนี่
เฮ้ยโดนการ์ด
แค่นั้นแหละ
เห็นบอกว่าวะ
เนี่ยโม้จริงๆนะฉากไฮไลท์มันอยู่ที่กูเนี่ยฉากไฮไลท์อะ
อ่า นี่สอง
ไปใหญ่แล้วไอ้เหี้ย
ไฮไลท์อยู่ที่ไอเป
เฮ้ยพี่
ไม่อยู่ที่กูไฮไลท์อยู่ที่กู
เฮ้ยพี่เป้เสื้อ
ไอเปรอบก่อนก็อันนี้นะ
เชี่ยพี่พี่เป้ใส่
เออแต่พี่เป้รอบ
เชือกสามสีอยู่จนตรงข้อมือ
มาครับมา
ต้องได้แล้วไหม
คนก่อน อันนี้นะก๊อตก่อนก๊อตแพ็คคนนี้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ก็อดแพ็กไอ้เหี้ย
เอาเลย อ่าเปิดมาอาร์ตคือใช่ โอ้
โอ
อุ้ยได้ใช้ได้เล่นตัวเนี้ย
้ยดิลดอน
เกลือละ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ก๊อตแพ็คอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดลโก
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตัวนี้ใช้ใช้อันนี้เขาใช้
เฮ้ยได้ใช้ได้ใช้ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
บอลธรรมดา
ลงมา
วันธรรมดาแบบเอาซองมาใส่
หวยเอ้ย
ปุ๊บ
เอ้ยแถมเป็น
เฮ้ย
EX
สภาพของบัมอ่ะ
อืม
อ๋อเออสบาย
อุ้ยบูสบูสโบราณ
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยแต่ละอย่างมาใช้
ของดีเหรอ
ต่อไปใคร
ใส่
ก็ได้นี้นะครับ
เฮ้ยไอโมเลยจังหวะเนี้ยต้องต้องไอโมซ้ำแล้วไอโมต้องซ้ำ
โมไปเลยโม
โมซ้ำ
ไอโมไอโมต้องซ้ำแล้วแล้วไอให้ให้ให้ฮอนปิด
เอ้ยมึงเอาเลย ไม่ฉากไฮไลท์เดี๋ยวปิดท้ายเลย
ปิด ปิดห้าปิดประมาณกี่สองปิดปิดเจ็ดสอง
ไม่เดี๋ยวกูปิด
ให้จัดดิจัดจัดใส่
แรก สามซองท้าย ถ้าไม่มากูเปิดเอง
นี่
อะไรทุกงานเลยเหรอ
เฮ้ยมามา
ถ้ามันไม่มากูเปิดเอง
ทำมาหากินเดี๋ยวกูช่วยทำมาหากิน
บัมบัมบัมยังกินข้าวอยู่เลย
เออ เก็บให้ปั๊มแล้วก็เอ
ยังอาจจะอยู่นะ
เก็บหมดเลยเหรอ
โวหนึ่ง แล้วโวอ่ะ
ไอ้ยผมก็ยังนั่งกินข้าวอยู่ไม่ขอดูก่อน
ใบเนี้ย
ไอ้วัวนักกินกล้วยอยู่
อ๋อมวยสิ
อะไรอะไร
กล้องไม่ปิดเลยเหรอ
เอาวะ
ขอดูตรงนี้
ผมไม่กล้า <laughs> ไม่กล้า คือฉีกได้นะแต่ไม่กล้า
โอ้ยโอ้ยปิวไอ้เก่ง
เก็บเก่ง แล้วนี่การอะไรเนี่ย
เดินเห็นปะเต็งเต็งเต็งเห็นปะกล้อง
ไม่รู้อะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
วิเอสเปก
เฮ้ย
โซนี่เอสเปก
ไหนวะ นี่สปิกแตก
อ่าฮะ ดันเบา
โอ้
เฮ้ยได้ใช้นะตัวเมื่อกี้นะ
ดิโอสลาร์
เฮ้ย
อุ้ย
คุณคุณนะ
เอสเปก
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย พลังงานสืบทอด
เฮีย
ฮอนเอาซองใส่ด่วนๆอ่ะ
ฮะ
ก็หัวเหล็ก EX
โอ้ยเค็มวะ
เฮ้ย ใบนี้ใช้
ไอ้นี่
นักสำรวจ โอเคโอเคโอเคก็ใบใบ
เฮ้ยนักตำรวจได้ใช้เอ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยไอ
เด็ด
อะไรวะไอ
ใบเด็ดๆนะครับ
พระ
ก็จะมี
อะไรวะ
เป็นพลังงานสืบทอดเอสเปก
หวยเหอะไอ้ลูกเก่งด้วย
อุ้ยโมได้เล่นอ่ะตัวเนี้ย
รายการพลังงานเฮ้ยเฮ้ย
เอสเปกแล้วก็ EX ของเรา
อันนี้เล่น อันนี้เล่นเล่นไหนนะ
หัวเหล็ก อ่า
ไม่มีน้ำหมดเลยนะไม่มี
เดินโปเกมอนจากเว้นโปเกมอนที่มีกฎและการพลังงานพื้นฐานสามใบจะได้ทิ้งการ์ด
อันนี้
เพลงอย่าเพิ่งอ่านอ่าโอเค
โหดแน่
แล้วก็มา อันนี้ของผมหมดแล้ว
ไปไฮไลท์ละ
ต่อไปดูต่อไปฮอน
ฮอนฮอน
ไอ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 คนเนี้ยแม่งแม่งพูดว่าไฮไลท์ตลอดอะไอเช่นเนี่ย
เอาละต่อจากนี้คือฉากไฮไลท์
เช่นเนี่ย แขกแขก VVIP นะครับ
VVP ครับ
วีวีฮอน
ผม เด็กเก็บขยะครับเด็กเก็บขยะมา
ได้ก๊อตแพ็กกูอมให้เลย
โอ้
ช่องเนี้ยไม่สิบแปดบวก
เออช่องนี้ไม่สิบแปดบวกครับ
ขอซองเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปพี่พี่พี่ไป
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนี่
อ่าฮอนฮอน
เก่งบางกล้องอ่ะเก่งบาง
ครับ
ฮอนฮอน
กล้องอ่ะ
มองกล้อง
ฮอนฮอน
ยังไงครับ
ยังยังทดสอบกันอยู่
ยังครับใจเย็นครับ เดี๋ยวโชว์ครับมันไม่มีหรอก
เดินเดินอ้อมฝั่ง
ไอเฮียทำอะไรกันอยู่ไอเฮีย
เพราะว่าฉากไฮไลท์มันอยู่นี่ครับแป๊บ
บอสอย่าเพิ่งมาลุ้นกัน
นี่พี่ฮอนกูนะ
นี่
มอนตะฟักไอเฮียทำอะไรกันอยู่ไอเฮีย
อ่า นี่ใบแลสุดละ
อ่าแล้วสุด
เนี่ยครับ
ใช้มีมีทุกสอง
เปิดผมเปิดข้างหลังเลยเอ้ยเปิดข้างหน้าดีกว่าเปิดข้างหน้าดีกว่า
เฮียอ่าไอ้สัส
ใน
เฮ้ยลังสองโคเทกูบอกเลย
เอ้ยแต่ในกล่องมันต้องมีอาร์ตป่ะ
โอเค ผู้ขับมี
ใช่
มีมั้ง
แต่ว่าอาร์ตจะไปแตกที่ใคร
นี่ครับ
โอเคกิวการ์ดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยคิวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่รู้อาร์ตจะแตกที่นี่วะ
นะครับ เชิญครับนี่ครับ
พี่อาร์ตแต่ง
เฮ้ย
อาร์ต
ไออันนี้อาร์ตธรรมดาจากใบนั้นนี่ว่า เอาไปเถอะ
โอ้ไม่
เฮ้ยอุ้ยเทเลปกอร์
นี่ครับ
X
เฮ้ย เอาไปเสริมเหล็กไอ้เหี้ยใบเนี้ย
นี่ครับ ครับ
เออ เสริมเพิ่มน่าสนใบอื่นก็ธรรมดาแล้ว
น่าจะ ถุงเหล็ก
ไป ใส่ซองเลยครับผม
อุ้ย
นะครับก็นะครับ
อุ้ย อุ้ย
นะครับก็นะครับ
อุ้ย
ของเล่นๆอ่ะตัวเนี้ยเล่นๆอ่ะ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยดีหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยดี เฮ้ย
นะครับก็นะครับ
เจ็ตเอเนจีบอกแล้วฉากไฮไลท์มันอยู่ที่
อันนั้นอันนี้เอาใส่ซองไว้เลยของหายากในกลุ่มเราเพิ่งมีใบเดียวเอง
เออวะ
โอเค ซึ่งอาของอันนี้เราที่เราได้คือเทเลปกอสโอเค
ขอดูใบนี้หนะครับ ทีละประกรณ์
เทเลปกอส
ฮะ
จริงไหม กลางเนี่ยอันกลางนี่ไม่ดี
ไม่ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีอัน
สลับครับสลับ
Spider Sense
มันเป็นสูตรของผม
Spider Sense อะไรกูเป็นคนทำตกเองอะ
ถ้ามันจะดีเนี่ย
ตกเฮียมันตกเอง
ใบกลางครับที่สองคนจะดีกว่าที่แรกเสมอ
อ่า
อัน
คุณคุ้นว่ะ
อันนี้แหละเชื่อเชื่อเลย
คุณคุ้นนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อเลยใบเนี้ย
อืมคุณห้าสิบคุณคุ้นนะ
พี่กล้องไม่เห็นอะ
ช่างมันเถอะ
ก็หันกล้องมาสิ
สิ่งนี้ได้ปะ
จบจบไป
ไม่เอา
อันนี้เกิดวันนี้ใครก็ได้
จบจบ
แล้วผมผมอยากตัดการ์ดทิ้งเลยอ่ะ
เออเนาะตัดขาทิ้งไปเลยเนาะ
ไอ้บัม
สัตว์
เล่นตัวเนี้ยได้เล่น
ถ้าโดน
เดี๋ยวดู
ถ้าโดนอาร์ตนะ
ถ้าโดน
โดนกูเย็ดตูด โดนกูเย็ดตูด
ถ้าโดนอาร์ตไอ้เต็งมีหนึ่ง
ครับช่อง 18 บวกครับ
เขาว่าเขาเนี่ยอาร์ตออกเพื่ออาจจะไม่
หลัง
อันนี้อันนี้ต้องเอาเรียงมะต้องเรียงหรือเขา
ออกเยอะเราไม่ใช้
แล้วแต่แล้วแต่คุณอยากเปิดเองเลย
เรียงมาให้แล้ว เขาเขาเรียงมาให้แล้วหรือว่าไง
อ๋อเขา
ไม่เรียง
ไม่เรียง
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงอยากเปิดยังไงครับ
สี่ใบสี่ใบสี่ใบ
สี่ใบหลัง
สี่ใบหลัง
สองเอาสองใบแรกมาใบใบท้าย
สี่ใบหลัง
โอ้โห
โอ้ย
เอาสองใบแรกแค่นี้นี่นี่นี่
เอ้ ย เอ้ย
เออ
นะครับแล้วก็นี่เอาใบแรกมาใบใบท้าย
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกอ่า
สับด้วยโอ้โห
มึงจะ มึงมึงจะท้าทายกันไปแล้ว
อ่า ไม่เท่าไหร่หรอกนี่โง่วิ่งนกกูช่วย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช้จวดแล้ววิ่งหนี
ฮะ
ชาวเวอร์
เชี่ยใครวะ
น้องไหนน้องไหน
บัมเลยไปเลยบัม
ไปปั๊บต่อต่อ ตอนนี้มันอยู่คิวมึง
นี่ครับโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงสับไปไว้ไหนอะ
ไม่รู้ไอ้เป
เฮ้ยเปหางยามราตรี
เฮ้ยใบท้ายเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ซับโก S A R
บัมบัม
เดี๋ยวมาเปิดใหม่
เฮีย
ไม่ บัง
A R แตกแล้ว
อันนี้ได้เล่น
S A R
เย็ดโดสุด
ทำไมไม่ใช่ยุย
ไอ้ ไม่มีรังหนึ่งด้วยนะไอ้เฮีย
แต่อาร์ตไม่ค่อยสวย
ไม่มีรังหนึ่งด้วยนะไอ้สัตว์ประเด็นไอ้ตัวเฮียเนี่ยโอ้กูมีเยอะเลย
อันนี้ไม่สวย อาร์ตอาร์ตอาร์ต
รังหนึ่งอะนะ เออรังสองออกมาก็มี
อาร์ต อาร์ตมันไม่สวยเท่าซาโกเก่าอ่ะ
เออ ใช่
แต่อยู่ที่คนชอบด้วย
ทำไมไม่ใช่อีวีวะ
อ่าโอเคครับ อุ้ย
เฮ้ย
นี่นะครับอาร์ตของเราแยกกันเลย
อีกสองใบสุดท้าย
ของสองท้าย
สอง
ใครอะ
บัมหนึ่ง
เราได้ได้ที่สอง
น้องน้องซันโวอยู่ไหนวะ
เราแยกของ
บัม
ไม่
โอเคพี่ชายแม่ง
อันนี้อันนี้คุณซุปเปอร์เก็บพลังงาน
นี่ครับ
เริ่มเลยครับ
ใช่ไหม
ซ้ายขวา ขวา
สูตรผมครับชั่งน้ำหนักเอา
ขวาร้าย ซ้ายอปี
ฮะ
ขวาร้ายขวาร้ายดีกว่าครับ
ซองที่ดีอยู่
ไม่เอาปีครับ
เฮ้ย
ที่ก่อน
เอาไม่เอาปี
อ่า
เฮ้ย อาจจะได้ SAR สองตัวก็ได้ใครจะรู้
อาจจะก็แพ็คตอนเนี้ยตอนเนี้ยยังลุ้น
นะครับ
God pack อยู่ เหลือ สองซอง
S S A R อาจจะเป็นสองใบก็ได้สองซองก็ได้ใครจะรู้
เออมันจะเบิ้ลให้กูเหรอวะ
อาจจะไงอะไรอะเก่ง
เฮ้ย ของกองกูอีกเก่ง
ต้องใช้ นี่จะใช้นี่เหรอ
ไม่ใช่อะ
เขาใช้อะไร
คุย
มือสั่นครับมือสั่น
มามามา
สั่นสั่นสั่น
เก่งอย่าเพิ่งมาลุ้นกันดิ
มือสั่น
นะครับ
พัดลมเปิดแรงให้ด้วย
เอาใบแรกมาไว้ใบท้ายครับ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรผม
อ่า สูตรสูตรดูเตี๋ยว
กลับเลย โอ้โห
เฮ
อุ้ยโอ้เค
ย
โอเค โอเค
ได้ใช้อ่ะ
นะครับ
เฮ้ยจันคำรน
เอ้ย ทำไม
แท็กโบราณสองตัว
เฮ้ย
เกสรเอ้ย
โบราณสอง
เกสรชะตาเลิกนะครับ
เกสร
ครูผู้สอนนี่
โอ้ หัวเลขโอเค
โอ้ย
สภาพโบราณทั้งสองตัว อีกตัวหนึ่งอนาคต
เฮ้ย ทำไมออกเร็วจังวะ
เออไม่ฮอนมาไหนอะ
เฮ้ย
เออกลับกัน
มันก็โอเคใบอื่นก็ปกติไม่น่ามีอะไร
นะครับ โอเคครับไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ย ได้เล่นอะเทศกาลอะเทศกาลได้เล่น
เหลือของใช้ของใช้เหลือไอไอไอเทมกับสเตเดียมอ่ะ
เรือของใช้เรือของใช้อู
อู้
แล้วไทม์เทสโตอยู่ไหนอะ
้ วิทาโร่ เออผมทำเสร็จ
อุลตร้าแมนทาโร่
โมโมทัลโลไอ้สัสเอาไม่ใช่
โอ้โห
เลยโซลัวโอเค
ไทม์รอลาไทม์รอลา
เนี่ยครับ
เด็ก
นี้
เด็กไอเฮียเป้ทั้งนั้นอ่ะกูบอกเลยเด็กไอของไอเฮียเป้ทั้งนั้นอ่ะกูบอกเลย
ซึ่ง ซึ่งที่เราได้รอบนี้ก็คือ ใบด่างเหล็กเย็ก
เฮ้ยได้เล่นตัวเนี้ยได้เล่น
สองท้ายอ่ะน้องรอพี่โวปะเนี่ย
เออร้อยโวป่ะ
โอ้โหแม่ง
อ่ะผมให้คนในห้องลงมติ
โอ้น้อยออก
รอหรือไม่รอ
จะรอหรือไม่รอ
เด็กใหม่ไหมอะสิทธิ์เด็กใหม่อ่ะ
ฮะ อะไร
สิทธิเด็กใหม่อ่ะ
แต่วงมันที่สามแล้วนะ
ได้ ผมให้คุณเปิด
อ้า สิทธิเด็กใหม่เฮีย
ได้ ผมให้คุณเปิด
มันขี้โกงครับมัน
ขอ
ถ่ายไอ้เฮีย
ขอ God Pack
เฮ้ยแป๊บนึง อ่ะ
ขอ God Pack ติง
กูขอไปกี่เท่สุดละ
ติงขอ God Pack
เทสุดและแพงสุดเลยนะไอ้สัตว์
เออ
ใช้ไปหามยามราตรีเอาแบ็กกี้ขึ้นมา SDR
คือถ้าได้มันจะมันจะแบบสุดยอดละ
ได้เหมือนรอบก่อนไอ้ไอ้ลิซ่าเราอะ
ไม่น่าได้ละมั้ง
ไม่ได้
ไม่น่าไม่ได้หรอกเรียบร้อยเกลือแดก
นี่ไงมาละ
เฮ้ยได้เดี๋ยว
กูเห็นขาว
นั่นดิกูไม่เอาเขา
นี่ขาว
เขาขาวนะเหมือนในเก่งชอบดูนะ
โอ้ไม่ไม่ใช่
มีปะฮะ
God Pack <laughs> ขาวเนี่ยขาวเลย
ขาวไหม
หุยเฮ้ย
ๆเอ็นสิ่งนะ
เห็ดคุ้มข้าง
เฮ้ย ฉากไฮไลท์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทโซ่เทโซ่
อะไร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  เสร็จแล้วเราดูดูดูความแรง
เทสเอากล้องเข้าครับกล้องเข้า
โอ้อ่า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 
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เลย
อ่าธรรมดาเปิดโอลิเฟียเรียบร้อยเกลือ
เฮีย
เฮ้ย
อุ้ย
S I เบิล
ว้า
S R เบิล
ไอ้ ติ๊ง
S R เบิล
ไอ้เต็งจะกินทำไม
สุดยอด
เออ
วิโคนันเฮ้ยไม่ใช่
โคตรด้วย
โอเคเต็งใส่ซองหน่อย
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้เฮีย
มึงจะโง่ทำไมเก่ง
ไอ้มาน้ำหายไปไหนไอ้มาน้ำทางแรกมึงอะ
ไอ้เกิด โมโม ไอ้เกิดอัมพันธ์มากูดูชี้เนี่ย
มีคนเดียวอ่ะ
เป้เป้ถือ
ทำเรื่องมาดูต่อไปอ่ะ
อ่าโอเค ซึ่งการในวันนี้ที่เราได้ก็คือพลังงานสืบทอด SR ใบที่ 1 เป็นเนริเนะแล้วก็ EX เทสตอนก็จะมี Thunders e v u เทเลปากอสหาแป๊บนะครับลิเฟีย
ไม่เหมือนรอบก่อนเลย
อันนี้คือเทสตอนในวันนี้ที่เราได้มา แล้วก็ EX ธรรมดาก็จะมีหัวเหล็ก ใบดางเหล็ก แขนเหล็ก นักรบเหล็ก และโมโมวาโล
นักรบมังกรมีมีไม่งมีแตะเหล็กไอ้เหี้ย
และ SR ใบที่สองเป็น SAR ก็คือซาฟโก EX
ซึ่งเกลือไง
เกลือก็เด็กนะแต่เราดีนะเราได้ SR สองใบ และบอลในวันนี้เรามี 3 บอล มีกาไบจิราชิ และมาสเตอร์บอลเป็นเอฟี่นะครับผม
อืม ของใจทาง
อ่ะ ก็เรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่า ไป คัด
เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊าย.